เดี๋ยวเราไปตามดูอีกสักหนึ่งท่านนะครับผมอีกสักหนึ่งบทกลอน นะ เมื่อกี้ได้ยินสามช่ามาแว่วๆนะครับผม ขอจัดหน่อยนะครับผม จัดหน่อยครับพี่ โอ้ โอ้แต่อย่างลั่นเลยโอ้ โหเจ็บหูเลย ขอบคุณสำหรับสามช่าครับผมโอ้โห เอาไปหนึ่งสักชุดหมากระโดด โอ้โหเมื่อกี้แต่อย่างลั่นเลย ขอบคุณมากครับผมนะสำหรับสามช่านะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม